มาครับวันนี้ ต้มยำกุ้ง ใส่พริกก่อน มีมาม่าห่อเดียวอ่ะมันจะทำไงให้อร่อย ไม่ทำไงให้อร่อยไม่ใช่อร่อยทำให้อิ่มต้มน้ำให้เดือดเลยนะ ใส่มาม่าไป ก็ พยายามต้มอ่ะเส้นอ่ะ ให้มันสีใสๆ อืม นะฮะ พอดีตรงผมมีเครื่องปรุงมาสองห่อนะฮะสองชุด กินวันก่อนไม่ได้ปรุง ไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเลยเนี่ยใส่ไป ไปใส่ไปสัก ครึ่ง เอาละ หมูสับครับตามด้วยหมูสับไป หมูสับ นี่ครับไก่ห้าดาวมันเหลือใส่ไป ตามด้วยผักครับ กระเจี๊ยบ นั่นไม่เหลืออันนี้กระเจี๊ยบก็กินไป ก็ หน่อไม้ครับ มะเขือเทศบำรุงผิว อุ้ย ไข่ไก่โอ้แตกเลย ไปเรียบร้อย นี่ครับมีผักอยู่ข้างล่าง กะหล่ำ เทไป นี่ครับมาม่าห่อเดียวก็อิ่มได้อุ้ย มะนาวครับ มะนาวไป ก็มะนาวอีกรอบ ให้กลมกล่อมนะฮะตรงเนี้ย ตามด้วยน้ำตาลทรายสักนิดนึงโอเค อืม ตัวหอมผักชี เป็นไงครับ น่ากินมาก